คนแรกที่ฉายวิกฤตให้เราได้เห็นว่าเราอยู่ใน ลูกที่เท่าไหร่จากพายุวิกฤตนั่นแหละ คือคุณกอบศักดิ์ภูตระกูลเป็นรอง ผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพ
โอ้
ฉายภาพออกไปทุกคนตกใจกันไปหมดเลย
ครับ
ว่าตกลงเราเจอวิกฤตจริงแต่เราจะหาทางออกยังไง วิกฤตอะไรบ้างวิกฤตเศรษฐกิจถาโถมหนักหน่วงที่สุดและกำลังก่อตัวในประเทศที่เกิดใหม่ครับ ตรงนี้ตอนนี้ศรีลังกาเป็นตัวอย่างแล้วแต่มันรายล้อมเข้ามาแล้ว
เจอไปแล้ว
ปากีสถานอัฟกานิสถานเมียนมา
ลาวเมียนมา
ลาวถาโถมเข้าไปและทำให้ปรับตัวยากถ้าเราไม่ตั้งรับให้ทัน
ประเทศไทยตอนนี้ถือว่ากระทบน้อยแต่ ดร.กอบศักดิ์เขามองว่าอย่าชะล่าใจ เราเนี่ยกระทบหลังคนอื่นเรายังมีเวลา1 ปี
ครับ
1 ปีในการเตรียมพร้อมเตรียมตัว